ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ สามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือดูช่วงระยะเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ จบลงไปแล้ว อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนก็ได้นะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรกัน ทำไมถึงได้เลิกลากันไปนะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ อืม Tower ค่ะ กวางคิดว่า ปัญหา ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมาจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ มาจากเพื่อน มาจากมือที่สามนะคะเออทำให้คุณต้องทะเลาะกัน มีปากมีเสียงกันแบบนี้นะคะอืมนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ห้าถ้วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างของเขามาก็ได้ค่ะ แล้วมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกช็อกนะ เออ ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เออ แล้วก็เรื่องราวเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นชนวนในการ เออ ทะเลาะกันแล้วเลิกลากันก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ King of Swords ค่ะ คนที่คุณเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ เอ่อ อีกเรื่องนึงที่กวางเห็นจากไพ่เนาะ ที่ทำให้คุณ ทะเลาะกัน หรือเรื่องที่คุณรู้สึกช็อกเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คนเก่าๆของเขาเนี่ยอาจจะวนเวียนอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาเนี่ยยังไม่ลืมคนเก่าๆอืม อาจจะไปเจอของใช้คนเก่าที่เขาเก็บไว้ เออ แล้วเรารู้สึก เฮ้ย เก็บไว้ทำไม ช็อกแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือกวางยกตัวอย่างเนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อเนาะ มีไพ่อัศวินถือดาบนะคะ กวางคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่อารมณ์รุนแรงพอสมควรเลยนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องมีราวอะไรกัน อืม ทะเลาะอะไรกับเขาเนี่ย กวางคิดว่าเขาน่าจะเล่นใหญ่กว่าคุณ เออ จะโวยวายใหญ่กว่าคุณน่ะนะคะ เออ ก็อาจจะทำให้เราอะรู้สึกแย่ รู้สึกแบบ เอ้ย ทำไมอะ เออ ทำไมต้องมาตะคอกฉันแบบนี้ ทำไมต้องพูดจารุนแรงแบบนี้นะคะ อืม นะ เอ่อ กวางคิดว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนสักเท่าไหร่นะ เออ ไม่ค่อยยอมคน เขาอาจจะยอมกับเพื่อน กับเพื่อนกับฝูงอะ โอเค แต่กับเราอะ ดูเหมือนไม่ค่อยยอม อืม นะ เออ เขาก็น่าจะได้รับอิทธิพลจาก จากคนรอบข้างค่อนข้างเยอะนะคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยนะ พอเลิกลากันไปแล้วก็ยังคงต้องแบบ เออ อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ มีไพ่สองไม้ค่ะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะ กวางคิดว่าในช่วงแรกเนี่ย น่าจะดูดีเลยล่ะนะ เออ พัฒนาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เออ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอินกับเขา เออ แล้วเราก็รู้สึกได้ว่าเขาอินกับเรา แต่ทำไปทำมาค่ะ ผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง เขาห่างออกไป เออ หายไปเลยนะ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เออ สองไม้คือห่างออกไปเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ รักทางไกลก็ได้นะคะ คืออยู่ไกลกันนะ ไม่ได้เจอกันบ่อย มันก็จะมีความห่างนะ หรืออาจจะอยู่ในรูปแบบที่เป็นแฟนกัน อืม อยู่บ้านหลังเดียวกัน ทำงานที่เดียวกัน แต่ก็ยังรู้สึกถึงความห่างไกล อืม ความโรแมนติก ความหวาน ความอะไรอย่างเงี้ย มันลดน้อยลงไปนะคะ บางทีว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดูแล้วตึงเครียดก็ได้นะ เออ แต่พอหลังๆผ่านไปผ่านมานิสัยอาจจะเปลี่ยน ช่วงเวลาทำให้เขาเปลี่ยนก็ได้นะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีอะไรอีก มี King of Coin ค่ะ คนที่คุณเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ ธาตุลม ธาตุดิน คุณไปเจอคนที่เขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกค่ะ เออ ยึดในเหตุ ยึดในผล ยึดในตรรกะของตัวเองมากกว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยรับรู้ความรู้สึกของคนรอบข้างอ่ะ คือถ้ารู้ก็คือรู้ตัวช้า อย่างถ้าเกิดคุณรู้สึกงอน รู้สึกโกรธในตัวเขา บางทีเขาไม่รู้ด้วยซ้ำ อืม เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ แล้วก็ <laughs> เวลาต้องผ่านไป เออ เขาอาจจะเพิ่งรู้ก็ได้นะคะ อืม อ่า มาดูกันต่อนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรอีกนะคะ Queen of Swords ค่ะ อืม เอ่อ คุณกับเขานิสัยคล้ายกันหรือเปล่า มันมีไพ่คู่กันขึ้นมา มี King of Swords Queen of Swords บางทีนิสัยคุณก็อาจจะเป็น เอ่อ คล้ายๆกับเขาก็ได้นะคะ อืม ดังนั้นเวลาเขาแรงเราก็แรง เออ มันก็ถึงได้เป็นแบบนี้ค่ะ ดูจากไพ่ Tower ระเบิดลงแบบนี้ค่ะ อืม นะ เขาก็แรง เราก็แรง อืม เหมือนไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ งัดข้อกันไป งัดข้อกันมา เธอไม่คุย ฉันไม่คุย เธอไม่ง้อ ฉันไม่ง้อ นะคะ อืม พอสุดท้ายแล้วไม่ง้อ ไม่ง้อ ความรู้สึกมันก็ห่างกันไปแล้วค่ะ เออ เขาก็ไปติดอยู่กับเพื่อน เราก็ไปติดอยู่กับเพื่อนแบบนี้ค่ะ อืม นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่แปดดาบนะคะ แล้วก็ The Moon ค่ะ คนที่คุณเคยคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนด้วยก็ได้นะคะ ปัญหาอีกอย่างที่วางเห็นจากไพ่นะคะ ก็อาจจะเรื่องของ เอ่อ ลับลมคมใน ความลึกลับของเขานะคะ เออ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาปิดบังอะไรสักอย่างนึงนะคะ เออ แล้วไอ้เรื่องที่เขาปิดบังเนี่ย คุณไปจับได้ เขาเผยไตออกมาก็ได้นะ มันหรือมันโป๊ะอย่างเงี้ย เออ มันโป๊ะ เออ แล้วก็นั่นแหละนะคะ ก็ทำให้เลิกลากันไปนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในลักษณะนี้ค่ะ ก็คบกันมาดีๆนะคะ นะ อืม เราก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะห่าง แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปเรื่อยๆนะคะ อืม แล้วสุดท้ายแล้วเขาอาจจะมาบอกเลิกเราโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวก็ได้ เพราะว่าไพ่ Tower คือไพ่ที่แบบฉับพลันกระทันหัน เรื่องช็อก เรื่องด่วนแบบนี้ค่ะ เออ มาบอกเลิกทั้งที่เราแบบ เออ ก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันดีอยู่นะ เออ ทำไมมาบอกเลิกเรามันมีอะไร เออ หรือว่าบางทีพอเขาบอกเลิกปุ๊บ อ๋อ กลับไปหาคนเก่า อ่ะ ช็อก double ช็อกไปอีกนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณสองคนเนี่ยสามารถจะกลับมาได้หรือเปล่านะคะ อ่า ขอดูหน่อย ใบแรกค่ะ เก้าถ้วยนะคะ อืม Emperor นะคะ สี่ถ้วยค่ะ แล้วก็ Temperance ค่ะ มี Temperance ขึ้นมา Temperance ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะในการกลับมาค่ะ สามถ้วยค่ะ อืม ถามว่าจะได้กลับมาพูดคุยกันไหม กวางคิดว่าได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ จะได้กลับมา เอ่อ อาจจะเคลียร์เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อืม นะ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ก็คิดว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ พอกลับมาเราจะเป็น couple กลับมาเราจะต้องคบกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนอารมณ์ว่า เออ คุยไปก่อน นะ ถ้าคุยแล้วยังสบายใจ คุยแล้วยังรู้สึกดี ก็คุย อย่างเงี้ยค่ะ นี่คืออารมณ์ของเขาในตอนนี้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่วางพูดไปเป็น vice versa นะ มันสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ อืม เนี่ย เก้าถ้วย เหมือนเวลาพอห่างๆกันไปแล้วอ่ะ อารมณ์มันเย็นลงแล้วใช่ไหมคะ กลับมาพูดคุยกัน มันก็ยังมีความทรงจำดีๆอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่าคุณกับเขามีนิสัยที่มันคล้ายๆกัน เอ่อ ดังนั้นพอเวลาที่กลับมาเจอกันครั้งนึงอ่ะ มันน่าจะลงตัว มากกว่า คนที่มีความต่าง อืม เหมือนแบบเธอกลับมาฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไร เออ เธอกลับมา เธอรู้ ฉันรู้นะว่าเธอต้องการให้ฉันพูดอะไรหรืออะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็นแบบมองตาก็ ก็รู้ใจแบบเนี้ยนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยความที่มันเหมือนกันมากเกินไป มันก็จะทะเลาะกันได้เนาะ อย่างที่ยกตัวอีกตัวอย่างไป ว่า เออ เธอไม่คุยใช่ไหม ฉันไม่คุย เธอแรง ฉันก็แรงกลับอย่างเงี้ย เออ มันก็สร้างความร้าวฉานได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ อืม นะ เอ่อ อ่ะ เอาเป็นว่ามีโอกาสที่ได้กลับมานะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ตาม ที่เราจินตนาการไว้ ตามที่เราคาดหวังไว้นะคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อ ถ้าเขา เป็นคนที่ติดเพื่อนนะคะ ฟังเพื่อนหรือว่าเขาอาจจะ มีเรื่องของคนเก่าๆ เรื่องของมือที่สามเข้ามา กวางคิดว่ามันก็ยังคงมีเรื่องแบบนั้นอยู่นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมาเป็นเลขสามเนาะ เออ นะ เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคนเหล่านั้นแล้ว แต่ว่าคนเหล่านั้นก็อาจจะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขา นะคะ อ่ะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ หกเหรียญค่ะ คุณคือคนที่ พึ่งพาได้สำหรับเขา นะคะ สิบไม้ค่ะ เหมือนช่วงนี้ปัญหาชีวิตเยอะ อยากเจอคนที่พึ่งพาได้สักหน่อยก็คือ อยู่นั่นเองนะคะ ก็คือคุณ Judgment ค่ะ อืม โอ้ แล้วก็เจ็ดไม้ค่ะ เออ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ลืมคนเก่าเนอะ ตัวเขาก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาก็ ยังไม่ลืมคุณ เขาพยายามนะ พยายาม อ่ะ กวางก็ต้องบอก เพราะว่าเขาก็ พยายามที่จะ move on เนี่ยนะคะ พยายามจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง อืม แต่ว่าตัวเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ อืม ยังไม่สามารถลืมคุณหรือลบคุณออกไปจาก memory ได้จากจิตใจได้เออบางทีความรู้สึกมันยังค้างอยู่ด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ความทรงจำความทรงจำมันค้างมันก็ไม่แปลกเนอะเออเพราะคนเรายังคงจำได้อยู่แต่ความรู้สึกเขาอะกวางคิดว่ายังคงค้างอยู่ด้วย อืมนะ เออยังรู้สึกถึง เอ่อความใจดีของคุณนะคะหรือความช่วยเหลือการดูแล อืมการเอาใจใส่ อย่างเงี้ยค่ะอืมนะหรือบางทีชีวิตเขามีปัญหาเยอะแยะมากมายในช่วงนี้เขาก็อยากที่จะ เอ่อขอคำปรึกษาจากคุณก็ได้แล้วเขาคิดว่าตัวคุณนั้นน่าจะให้คำปรึกษาเขาได้ดี นะคะอืม มาขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง The Sun ค่ะ สองเหรียญอยากกลับมาเจ็ดถ้วยคิดถึงฝันถึง Empress เออ ไม่เคยรักใครเท่าคุณมาก่อน <laughs> คงต้องร้องเพลงแล้วล่ะ เรื่องจริงค่ะสิ่งที่ไพ่บอกขึ้นมา เขา เหมือนรู้ตัวช้าเนาะ เมื่อเวลาที่ไม่มีคุณแล้วค่ะเขาก็รู้เลยว่า คนที่ดีที่สุดนั้นคือคุณ คุณคือ Empress นะอันเนี้ย คุณคือคนที่เข้าใจเขาดูแลเขา อืม นะคะ บางทีบางทีว่าเขาอาจจะคิดถึงคุณบ่อยๆด้วยซ้ำนะอยากที่จะกลับมา อยู่ใกล้ก็ดูแคลนเนาะ เออ พออยู่ไกลกันเป็นไงคิดถึงแทบใจจะขาด อืม พอเวลาอยู่ใกล้กันมากๆก็ทะเลาะกันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องงองแงงงองแงนะคะเออบางทีก็ไม่สนใจเราเพิกเฉยเรา อืมเพื่อนสำคัญกว่าตรงนู้นสำคัญกว่า งานสำคัญกว่า อืม นะคะแต่พอวันใดวันหนึ่งไม่มีเราเพิ่งรู้ตัว The Sun มันเหมือนแบบ ปึ้งแบบเนี้ยเออเพิ่งกระจ่างอย่างเงี้ยค่ะเออนะคะ ถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมในคลิปนี้ก็ขอตอบได้เลยค่ะว่ามันก็ยังคงรักคุณอยู่นะคะไพ่มันค่อนข้างชัดอยู่งั้นนะ คราวนี้ว่าขอดูไพ่ข้อความหน่อยนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไร ช่วงนี้ชีวิตเขาซับซ้อนค่ะนี่ข้อความเขาจากคุณนะอืมชีวิตเขาค่อนข้างซับซ้อนค่ะอืม เขาอยากที่จะกลับมาดูแลคุณนะคะอยากกลับมาที่จะพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนิดนึง สิ่งที่เขาทำทุกอย่างลงไปเนี่ย มันอาจจะไม่ดีนะคะมันอาจจะไม่ดีมากแต่มันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจเออนี่คือข้อความจากเขานะคะ เอ่อวังขอไพ่นางฟ้านิดนึงค่ะให้ไพ่นางฟ้าได้แนะนำนะคะ อืม ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะต้องมีความแบบอารมณ์อร่วยเนาะ ประนีประนอมนะคะ แล้วก็หากิจกรรมทำนะหาอะไรที่มันโรแมนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น อืมนะแล้วถามว่าระยะเวลามีโอกาสที่จะกลับมาช่วงเวลาไหนนะ จากที่ไพ่บอกก็คือ อืมกวางคิดว่า ภายใน few weeks นะคะ เออ ไม่กี่อาทิตย์นะ ประมาณนั้น อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วค่ะ รายละเอียดที่กวางต้องการนะคะ ก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขา เออ ชื่อเล่นก็ได้นะคะ เพราะบางคนอาจจะยังไม่รู้วันเดือนปีเกิด ไม่รู้ชื่อจริงเนาะ เออ ก็สามารถที่จะมา มาดูได้ กวางใช้ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลนะคะ นะ ทั้งของไทยของฝรั่ง อืม นะ ในการที่ดูไพ่นะคะ อ่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย